เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันที
ให้น้องอาร์ตแนะนำตัวเองสักหน่อยว่าเออตัวเองมาที่มอครั้งแรกเป็นยังไงแล้วตัวเองอยู่ปีอะไรแล้วค่ะ
โอเคค่ะชื่อณัฐวุฒิพิกนานะคะตอนนี้เรียนรัฐศาสตร์บัณฑิตค่ะ
อืม
ค่ะอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะอ่าตอนที่เข้ามาครั้งแรกเหรอต้องย้อนกลับไปก่อนช่วงม
อืม
หก คือเราก็มาค่ายของคณะรัฐศาสตร์เนาะ
<laughs> อืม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 
ที่ทางคณะเราได้จัดค่ะเออเราก็มาแล้วก็มีอาจารย์สองท่านนั่นคืออาจารย์ดาราลักษณ์กับอาจารย์ทวีป
เออ อ๋อ
เออตอนนั้นเขาบอกว่าเขาตอนที่เราไปเข้าเขาก็เห็นศักยภาพเราเขาก็
เออโอเค อืม
ชักชวนเรามาให้เรียนคณะรัฐศาสตร์มเราแล้วก็เออเลยเราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แล้วก็พอเราเข้ามาเราก็รู้สึกว่านี่ก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราทำให้เราพร้อมที่จะแสดงศักยภาพนั้นออกมาแบบเต็มที่จริงๆใช่ค่ะ
อืม อื มแสดงว่าค่ายนี้อ๋อแล้วค่ายนี้เหมือนเหมือนทำมากี่มากี่รอบแล้วเราเราเข้ามากี่รอบ
ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ
โอ้โห
ก็จากน้องค่ายเป็นเป็นพี่ค่ายค่ะใช่ค่ะ
เออเออ อ๋อเป็นพี่ค่ายแล้วประสบการณ์เยอะค่ะคนนี้คนนี้เยอะจริงๆเยอะจริงๆอ่ะแล้วแล้วเรื่องราวต่างๆในคลาสเรียนหรือว่าจุดเล็กๆน้อยๆที่ว่าแบบเจอมาอย่างเงี้ยอยากจะบอกทุกคนมีอะไรบ้างแบบในห้องเรียนแบบ
อืมหนูมองว่าคืออาจารย์ทุกคนอ่ะพร้อมที่จะมอบโอกาสแล้วมอบความรู้ให้เราจริงๆมันจะมีเคสหนึ่งที่หนูต้องลงเรียนแก้
โอ้โห
เออมันจะมีตัวมันจะมีตัวหนึ่งที่ลงหนูต้องลงเรียนแก้แล้ว
จริงเหรอ เออเออ เออ
มันตรงกับไอ้วันที่สอบมันตรงกับวิชาหลักในปีสามที่เราต้องเรียน
อืม
แล้วคราวนี้หนูก็เลยหนูก็กังวลเพราะว่าหนูก็อยากแก้ให้มันเสร็จเสร็จไปภายปีในปีสาม
อืม
เพราะปีสี่มันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเราจะได้เออเรียนไม่กี่ตัว
เออเออ เออเออ
แล้วเราก็เลยทักไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ค่ะพอดีว่าวิชาไอ้วันสอบอะค่ะมันตรงกับวิชาหลักอะค่ะหนูต้องทำไงดีอาจารย์เขา
อืม
อาจารย์เขาไม่ได้ให้เราทำอะไรเลยอาจารย์เขาบอกเดี๋ยวอาจารย์ไปเลื่อนตารางสอบให้เพื่อให้เราได้ลงเรียนได้แบบโฟลและปีเราก็เรียนผ่านไปเลยปกติเลย
อืม อ๋อก็แสดงว่าอาจารย์อ่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราโอเค่ก็คือไม่ได้ปล่อยเราให้แบบเดียวดายคนเดียวติดติดขึ้นมาโอ้สมัยนั้น
ใช
<laughs> สมัยเขาเรียกว่า
อืม
<laughs> มัธยมก็รอรอติดรอติดศูนย์ใช่ไหมติดนี้ก็จะเป็นแบบ
ใช่
I ใช่ป่ะหรือว่า F I อ่ะเนาะ
อืม I F W อะไรประมาณนี้
เออเอออาจารย์ก็ยังช่วยเหลืออยู่อุ้ยแอบบอกได้ไหมอาจารย์คนไหนอะ
อาจารย์วีระค่ะ
อาจารย์วีระนะคะทุกคนอาจารย์วีระ
ใช่เขาเขาเขาไม่ได้ให้เราแก้ปัญหาเองเขาแค่บอกว่าโอเคเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนตารางสอบให้เพื่อให้เราลงเรียนแก้นั้นได้
เออ อืม อืม อื
ใช่ค่ะ
มแล้วถ้าอย่างนี้ช่วงเวลาไหนอะคะที่อยู่อยู่ในคณะรัฐศาสตร์เนี่ยมันทำให้รู้ว่าเฮ้ยเรามันคือตัวเราเฮ้ยมันมันพัฒนาเว้ยมันมาถึงจุดนี้ได้แล้วอะมันมีจุดไหนที่แบบทำให้เราคิดแบบนี้
มันจะมีใครอาจจะไม่รู้นะคะคณะเราเคยมีละครเวทีนะคะ
โอ้
เออใช่คณะเราเคยมีละครเวทีแล้วเราก็ได้เป็น
เอ้ย
นางเอกของละครเวทีนั้น
เออนางเอกเหรอ
เออทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราโตขึ้น
อืมอืม
เราจะมองว่าอ้าวเราก็ต้องเข้าใจว่ารูปลักษณ์ของเราณตอนนั้นนะ
อืมอืม
มันไม่ได้แบบสวยขนาดนี้อ่ะ
อ่า <laughs> โอเค
อ่ะแล้วก็พูดได้อ่าตอนปีหนึ่งปีสองเราไม่ได้ขนาดนี้แล้วคราวนี้เรา
อ่ะ เออเออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเห็น มีพี่คนนึงเนาะที่มองเห็นศักยศักยภาพเราอ่ะ
อืม อืม
นั่นก็คือพี่ครีม
อ
พี่ครีมคือ
ืมอืม
รุ่นพี่ปีเราแค่หนึ่งปีเออเขาแค่มองศักยภาพเราว่าทำให้พี่ได้ไหม
อืมอืม อื
หนูก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาเห็นศักยภาพเราแล้วว่า
ม อืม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 
หนู หนูก็เลยหนูก็ทำเต็มที่แล้วหนูก็รู้สึกว่าการที่เข้ามาในชมรมละครเวทีอ่ะมันก็ทำให้หนูโตขึ้นเพราะหนูก็ทำหลายอย่างได้หนูก็จะหนูก็พูดได้หนูก็เล่นละครได้
อืม
นั่นก็ทำให้หนูโตขึ้นใช่ค่ะ
อืมไม่ได้เกี่ยวกับ หลักวิชาการเรียนหมายความว่าหลักวิชาการเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ากิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้น
ใช่ ใช่
โอ้ก็ก็คือหมายความว่าละครเวทีก็เป็นหนึ่งชมรมที่อยู่ในคณะรัฐศาสตร์
ใช
แล้วเราก็อยู่ในนั้นมาตลอดใช้ชีวิตอยู่กับชมรมนี้แล้วเราทำให้เราเห็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหรอคะหรือว่ายังไง
่ ใช่ ใช่ใช่
อื
เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้มั่นใจในศักยภาพเราเราคิดว่าเรามีแล้วแต่ว่า
ม <laughs>
รุ่นพี่พี่ครีมเขาก็บอกว่าเขาแค่พูดคำหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูจะทำให้เขาได้ตลอดคือ
อืม
พี่เชื่อมั่นในตัวหนูว่าหนูทำได้
อาโอเค
ใช่
ก็หมายความว่ารุ่นพี่ มาพูดกับเราเออไม่ใช่มาพูดหรอกเขาบอกคือมามามาคุยกับเราว่าเฮ้ยพี่เห็นในตัวหนูนะว่าหนูทำได้
ใช่ ใช่
เออเจ๋งก็หมายความว่าเราก็มั่นใจในตัวเอง
ใช่
หลังจากนั้นว่าเราก็ต้องทำได้เออแสดงว่านะคะทุกคนขาคนอื่นทำได้เราก็ทำได้โอเค
ใช่ เราก็ทำได้
แล้วสุดท้ายเนี้ยค่ะอยากมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังฝันอยู่ฝันไม่ใช่ว่านอนนะ <laughs> โอเค
<laughs>
ฝันที่จะไปแบบฝันฝันในที่หน้าที่การงานหรือฝันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มีอะไรจะบอกเขาไหมตอนนี้ ในขณะที่แบบเขาอาจจะท้ออยู่หรือเขาอาจจะยังตามฝันของเขาอยู่อะเรามีมีอะไรจะบอกเขาไหม
อ่าอยากให้ทุกคนคิดว่า อย่าฝันแค่อย่างเดียวณตอนนี้อย่าฝันแค่อย่างเดียวให้ลงมือทำ
เออ อืมอืม
สักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้
อืมอืม
เพราะถ้าครั้งหนึ่งมันสำเร็จฝันต่อไปมันก็จะสำเร็จ
อืมอืม
อยากให้ทุกคนแบบ ให้ทุกคนคิดว่าตัวเองคือเมล็ดพันธุ์ แต่ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมเจริญเติบโตนะ
เออ โอเคโอเค
เออพร้อมเจริญเติบโต
ก็คือเปิดรับ
ใช่
โอเคเปิดรับเออ
แล้วเราก็ลองหว่านมันไป สัก
อืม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 
สักที่สองที่หรือหลายๆที่ก็ได้
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเมล็ดหนึ่งเราหว่านไปแล้วมันเจอดินที่ดี
อ่า
น้ำที่ดี
อืม
มันก็พร้อมเจริญเติบโตเอง
อืมอ
ใช่ แต่เราก็ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมเจริญเติบโตจริงๆ
ืม อ๋อโอเคก็คือว่าเราพร้อมที่จะเปิดรับมันจริงๆเราพร้อมที่จะพร้อมที่จะฝึกตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองจริง
ใช่ ใช่ แล้วพอเราไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วมีคนดูแลเรา
ๆอืม เออ
บ่มเพาะเราเดี๋ยวเราก็จะโตขึ้นอีกแน่ๆ
เออ อื ม
ใช่
อุ้ยดีจังเลย พูดของน้องอาร์ตคืออย่างนี้นะคะ airtime ของเรามีแค่นี้เนาะมีแค่นี้แต่น้องเขาน่ารักมากส่วนตัวเราเราชอบที่ว่าน้องเขาอ่ะเป็นเด็กกิจกรรมเราเห็นมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเขาเก่งมากแล้วเราก็เลยชวนเขามาในวันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นให้กำลังใจเอาประสบ่การณ์ของเราให้กำลังใจผู้ที่ชมอยู่นะคะขอบคุณน้องอาร์ตมากๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ ใช โอเคค่ะ
วันนี้นะคะขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้ว อี พี หน้าอาจจะมีน้องอาร์ตอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเคไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย